นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆไทยบ้านเลี้ยงเป็ดบวกหนึ่งนะคะ จากลุงป้าแฟมิลี่อีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อพี่องพี่เพนนะคะ บวกหลังคาให้อีกหนึ่งแผ่นนะคะ เกียรตินสีทักทายค่ะนะคะ จากไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ เรารู้น้องสุดใจชอบแอบ <laughs> เขียนผิดเลยค่ะเพน <laughs> เขียนผิดเขียนผิดใช่ไหมคะพี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะพี่เพนนะคะ จากคุณเก๋นะคะหัวใจกอดกอดจากคุณเล่และคุณสมบูรณ์นะคะ สวัสดีสองเล่นะคะ จากคุณเก๋นะคะหัวใจพลังบวกมาให้ด้วยนะคะ น้องสุดใจบอกว่ายังอีกสองบ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆ สองเลขให้ถ้วยทองมานะคะ ขอบคุณหกท่านนะคะ ขอบคุณหกท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ น้องสุดไทยบ้านเลี้ยงเป็ดก็บอกว่าน้องสุดใจสวัสดีค่ะนะคะ สองเลขก็ให้หัวใจกอดๆมานะคะ น้องน้องมังคุดบอกว่าเลิฟที่สองกับเลิฟที่เจ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องมังคุดมากๆนะคะ ขอบคุณสิบท่านค่ะ ขอบคุณมากๆ สองเลขให้หัวใจกอดๆมานะคะไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ บวกหนึ่งค่ะนะคะ จากน้องมังคุดนะคะ คุณโอริโอมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณโอริโอ สวัสดีค่ะ เช้านี้โอริโอ ไลฟ์สดไหมคะ ไลฟ์ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ด่านครับนะคะ จากโอริโอนะคะ น้องมังคุดทักทายค่ะนะคะ จากไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ โอริโอเขาบอกว่า สวัสดีครับพี่เพนนะคะ สวัสดีน้องโอริโอด้วยนะคะ สวัสดี ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เมื่อวานไปอยู่ในไลฟ์สดน้องก็โอ้ชื่นชมนะคะ ชื่นชมต้นไม้น้องนะคะ ชื่นชมจริงๆค่ะ ชื่นชมในความเอาใจใส่ดูแลนะคะ พี่เพนนะพี่เพนรู้สึกตอนที่ แล้วก็แบบ น้อง อืม น้องไลฟ์สดพูดได้แบบ สบายค่ะ สบาย ฟังสบาย แล้วก็ชมต้นไม้แบบเพลินๆนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะ ชื่นชมจริงๆค่ะ แบบว่าเพลินๆเลยนะ เพลินๆเลยค่ะ ต้นไม้ก็สวยนะคะ ของคุณคุณโอริโอคุณดวงประทีปเมื่อวานเนี่ย ต้นไม้ที่ที่เราไลฟ์สดตอนเย็นนะคะพี่เพนก็ชมเพลินเลยนะโอ้โหสวย เปิดไว้สองช่องขณะขับรถนะ จอดไว้สองช่องแล้วก็ชมมือนึงจับโทรศัพท์ไปด้วยความที่ว่าอยากเห็นต้นไม้อยากเห็นใบไม้ของของคุณดวงประทีปอ่ะ อืมเขาจับเขาลูบนะอืมเรารู้เลยว่าเขาทำด้วยแบบว่าความรักความเอาใจใส่จริงๆค่ะ เราสัมผัสได้จริงๆเวลาเราดูไลฟ์สดอะค่ะ อืม ทำอย่างตรงนั้นตรงนี้นะคะทำยังไงปลูกยังไงใบตรงนี้เป็นยังไง พี่เพนอยากจะถามมากเลยเมื่อวานเนี้ยอยากจะถาม คุณดวงประทีปมากเลยว่าแต่ละเม็ดที่เราเอามาเพาะอะค่ะแต่ละเม็ดที่เราเอามาเพาะเนี่ยเวลาเขาโตมาเนี่ยหน้าตาเขาจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะลักษณะใบลักษณะต้นลักษณะต้นอาจจะเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ชั่วเก้าชั้นเหมือนกันแต่ว่าสีของใบสีของใบลายของใบจะไม่แต่ละต้นจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพี่เพนขอถามหน่อยพี่เพนอยากรู้อะค่ะคุณดวงประทีป เออ ก็เห็นเห็นแบบว่า เห็นทำแล้วแบบว่ามันน่าสนใจอะค่ะทุกคนเอาใจใส่ดูแลจริงๆนะเนี่ยพี่เจนจิราสวัสดีค่ะพี่เจน ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่เจนจิรานะคะ เจนจิราบอก love แปดนะคะคุณโอริโอเขาบอกว่าพี่เจนสวัสดีครับนะคะ โอริโอบอกสวัสดีค่ะพี่แนนนะคะ พี่แนนนี่ใครเอ่ย อาจจะมีชื่อย่อของใครชื่อชื่อเล่นของใครในช่องนี้แหละเนาะคุณเล่ไอ้คุณ ดวงประทีปเนาะโอริโอสวัสดีครับจากคุณสองเล่นะคะน้องดวงประทีปสวัสดีค่ะจากพี่เจนจิลานะคะ อ่า คุณโอริโอเขาบอกว่าสวัสดีครับพี่สองเล่นะคะโอริโอเสียงหล่อทักทายจ้านะคะจากไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะแม่ปูปูบอกว่า love เก้าขอบคุณนะคะแม่ปูขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะคุณดวงประทีปจากคุณเก๋นะคะ สวัสดีค่ะพี่ปูนะคะจากคุณโอริโอดวงประทีปนะคะพี่เพนสวัสดีค่ะนะคะจากแม่ปูสวัสดีค่ะแม่ปูนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะพี่เก๋นะคะ จากคุณดวงประทีปนะคะพี่เก๋สวัสดีค่ะจากแม่ปูนะคะ จอดลืมนะคะจากน้องมังคุดนะคะไม่เป็นไรค่ะน้องมังคุดขาไม่เป็นไรขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆอ่าน้องโอสวัสดีค่ะจากแม่ปูนะคะแม่ปูทักทายค่ะนะคะจากไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะพี่เจนสวัสดีค่ะจากแม่ปูนะคะ แล้วพี่พี่เจนเนี่ย ทักนัดกับพี่เจนเอาไว้ว่าให้พี่เจนเอาช่องใหญ่มาค่ะเพนเข้าไปที่สามขีดแล้วพี่เพนเพนทำไม่ได้